สวัสดีพี่น้องสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอสั้นๆนะเพื่อนๆที่ผมจะมาพูดถึงทวีตล่าสุดเกี่ยวกับ Dogecoin ของลุง Elon Musk ของเราว่ามีความหมายยังไงนะก่อนอื่นเลยนะเพื่อนๆท่ามกลางความวุ่นวายและเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเราเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้นะครับเมื่อวานเนี่ยสร้างรอยยิ้มให้กับคนไทยทุกคนจริงๆนั่นก็คือข่าวนี้นะเพื่อนๆ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องเทนนิสด้วยนะครับรวมไปถึงโค้ชเชที่ผมเชื่อว่าแกคงทุ่มเทฝึกซ้อมกันแบบว่าเรียกว่าไม่ต้องทำอะไรเลยกันทั้งปีนะเพื่อนๆนะเพื่อนำชัยชนะนี้กลับสู่ประเทศไทยนะครับ เอาละครับมาดูทวีตล่าสุดของลุง Elon Musk กันนะเขามีการพูดถึงกันบน Reddit บน Twitter กัน ระระหึ่มเลยอะนะจริงๆทวีตนี้เป็นมีมจากหนังเรื่อง The Matrix นะเพื่อนๆใครที่ยังไม่เคยดูหนังเรื่องนี้ไปดูนะหลังจบวิดีโอนี้นะฮะ ระหว่าง Keanu Reeves กับ หมาชิบะอินุนะ Dogecoin ของเรานะครับ Keanu Reeves บอกว่า What are you trying to tell me that I can make a lot of money with Dogecoin? หมาบอกว่า No Neo, I'm trying to tell you that Dogecoin is money นะครับ เขาถามว่า คุณพยายามจะบอกผมว่าผมสามารถทำเงินมหาศาลได้กับ Dogecoin เหรอนะ หมาบอกว่าไม่ใช่ Neo ผมพยายามจะบอกคุณว่า Dogecoin คือเงิน เพื่อนๆคิดยังไงเกี่ยวกับทวีตนี้นะมีการถกเถียงกัน เพียบเลยนะแต่ละคนมีแต่ละทฤษฎีนะฮะเพราะอะไร Amazon นะเพื่อนๆ ซี อี โอ ที่เป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลก คุณเจฟเบโซสบริษัทของเขาเมื่อวานออกมาประกาศรับ ในเรื่องของ คริปโตเคอเรนซีและ Blockchain Expert ใครที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของคริปโตและ Blockchain Expert ตอนนี้เขารับสมัครเข้ามาร่วมทีมกับ Payment Team ของ Amazon นะฮะ และวันนี้ เรามี ซี อี โอ ที่รวยอันดับสองของโลก ลุง Elon Musk ของเราออกมาบอกว่าอะไร บอกว่า Doge คือเงิน นะฮะ คือ <coughs> ในเรื่องของ Amazon นะเพื่อนๆที่เมื่อวานเราอ่านข่าวกันไปนะว่าในอนาคตดูแล้วว่าน่าจะรับในเรื่องของ คริปโตเคอเรนซี ตอนนี้มันมีทฤษฎีออกมาเยอะมากเลยบนโซเชียลมีเดียนะผู้เชี่ยวชาญต่างๆนักลงทุนตั้งแต่ระดับเล็กระดับกลางระดับย่อยเนี่ยพูดกันว่าในอนาคตเชื่อว่า Amazon จะรับเหรียญ Dogecoin บริษัท Amazon เองนะเพื่อนๆ ถ้าเราใครที่เคยใช้บริการจะเห็นว่าราคาสินค้าต่างๆ มันเริ่มตั้งแต่หลักร้อยบาท ไปจนถึงหลักล้านนะฮะมีหลายทฤษฎีบอกว่าเขาอาจจะใช้เหรียญ Dogecoin กับสินค้าราคาย่อมเยาก็ได้ และส่วนสินค้าราคาแพงนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรถยนต์ หรือคือ amazon dot com เราซื้อได้ทุกอย่างนะเพื่อนๆนะครับ คือทุกอย่างไม่มีอะไรที่ไม่มีขายบน Amazon นะ มีขายทุกอย่าง ของราคาแพงอาจจะใช้เป็น Bitcoin หรือราคากลางลงมาอาจจะใช้เป็น Stable Coin อย่าง ยู เอส ดี ซี อันนี้เป็นข่าวลือที่ออกมากระหึ่มเลยนะว่าอาจจะใช้ ยู เอส ดี ซี นะครับ หรืออาจจะเป็นแบบว่าของราคาถูกนะ ก็จะมีเหรียญขึ้นมาว่าสินค้านี้รับ Doge รับ ยู เอส ดี ซี รับ Bitcoin นะครับ และสินค้าแพงๆก็อาจจะเป็นแค่ Stable Coin กับ Bitcoin อันเนี้ยเป็นเรื่องที่ผมได้ยินมาแล้วอ่านมาทั้งวันเลย เพื่อนๆคิดยังไง คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ หลายคนก็ยังมองเช่นเคยว่านี่นี่นะ ถ้าเกิดมันไม่มีเหตุการณ์ที่ลุง Elon มัสก์แกมาทวีตสองเดือนก่อนว่า Tesla หยุดรับ Bitcoin นะ ข่าววันนี้จะทำให้เหรียญ Dogecoin ไปแตะหนึ่งดอลลาร์นะ เพราะว่าอะไร เพราะคือตอนนั้นทุกอย่างมันกำลังไปได้สวยอะเพื่อนๆนะ พอแกออกมาประกาศหยุดรับปุ๊บเนี่ย โอ้โห มันแบบ มันขาดช่วงอะนะครับ โมเมนตัมมันไม่ได้อะคือเราเข้าใจแหละว่าสัจธรรมของไม่ว่าจะหุ้นทองคำคริปโตเนี่ยมันไม่มีอะไรขึ้นไปตลอดนะ แต่ช่วงนั้นเนี่ยนะมันมันน่าเสียดายนะฮะ แต่เอาละเพื่อนๆมองภาพใหญ่มองภาพรวมใหญ่ๆ ตอนนี้มีการยอมรับเกิดขึ้นอย่างไม่ขาดสายเลยนะครับ วันนี้นะวันข่าวบนโซเชียลมีเดียต่างๆเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีเนี่ยค่อนข้างที่จะเงียบเหงา เพราะหลายคนกำลังมองว่าเอ๊ะจะมีการกดราคาจะมีการเทขายของ Bitcoin ในวันอาทิตย์อย่างที่มันเคยเป็นมาหรือเปล่านะฮะเรายังไม่เห็นสัญญาณอย่างชัดเจนเท่าไหร่นะก็ต้องลุ้นกันไปนะครับในค่ำคืนนี้ แต่ว่านะหลายๆข่าวก็จะพูดถึงในเรื่องของมาย่อยข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์อย่างงาน The B Word หรือการที่รัฐมนตรีคลังสหรัฐอเมริกาคุณเจเน็ตเยเลนออกมาประชุมเกี่ยวกับในเรื่องของ stable coin นะครับ หลายๆสายข่าวตอนนี้มาออกมาเล่าข่าวเก่าออกมาขยายความในเรื่องเดิมๆนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ต้องลุ้นกันว่านะสัปดาห์หน้าจะเป็นยังไง สัปดาห์ที่แล้วเรามีข่าวคริปโตออกมาแบบน้ำเนื้อเนื้อทั้งนั้นเลยนะฮะเนื้อเนื้อทั้งนั้นเลย สองวันนี้น่าจะเป็นลักษณะของแบบน้ำน้ำนะ เพื่อนสมาชิกเขียนเข้ามานะครับคุณจิมมี่นะเป็น เอฟ ซี รุ่นดั้งเดิมของช่องนี้เลยนะบอกว่าตามหน้าเว็บไซต์มูลนิธิโรงพยาบาลเขาจะมีรับบริจาคทางการแพทย์เพื่อช่วยเหลือเรื่องโควิดอยู่ครับเกือบทุกโรงพยาบาลและของผมมูลนิธิรามาจะมีหมวดให้เลือกอยู่จะช่วยด้านไหนบ้างผมก็กระจายไป เล็กๆน้อยๆนะครับ ตอนนี้ผมโฟกัสที่ช่วยโควิดใครพอก็มีใครพอมีก็ช่วยๆกันไปครับเล็กน้อยก็เป็นเงินครับผม โมทนาสาธุกับคุณจิมมี่ด้วยนะครับและเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่สนใจนะครับลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของโรงพยาบาลหรือมูลนิธิต่างๆเนี่ยที่เกี่ยวกับโควิดนะ มีน้อยให้น้อยมีมากให้มากเพื่อนๆนะยี่สิบบาทเราก็บริจาคได้ผมบอกเลยนะครับคนที่เข้ามาลงทุนเนี่ยรวมไปถึง เพื่อนๆผมที่เป็นพอร์ตใหญ่ๆนะพวกนี้จะเป็นสายทำบุญนะเพื่อนๆและลองสังเกตนะเวลาเราทำบุญช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นทำทานหรืออะไรก็ตามเนี่ย เดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวมันจะมีโชคดีวิ่งตามหาเราโดยที่เราไม่รู้ตัวนะหรือมีอะไรมาปกป้องเราโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับเพราะฉะนั้น ใครที่ทำบุญแล้วโมทนาสาธุด้วยนะครับแล้วก็คนที่กำลังจะทำบุญนะครับบริจาคช่วยเหลือกันเพราะเหตุการณ์ในบ้านเมืองของเราตอนนี้เพื่อนๆดูตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อนี่นะดูตัวเลขยอดผู้เสียชีวิตมัน ดูแล้วจะไม่ลดลงนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยกับ คนที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ในช่องนี้ดูอยู่เยอะนะครับขอบคุณ ความเสียสละที่ท่านมีให้กับสังคมนะให้ ให้กับอาชีพของท่านเนี่ยนะคือตอนนี้ เราขาดท่านไม่ได้เลยนะครับขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามาดูในช่องนี้นะที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์หรืออาสาสมัครต่างๆนะมีคนคอมเมนต์เข้ามาเยอะเลยว่าผมเป็นอาสาสมัครนะตอนนี้ช่วยเหลือทางอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับขอบคุณมากๆยังไงระวังตัวทุกคนนะครับเช่นเคยครับผมขอให้เพื่อนๆทุกคนปลอดภัยนะครับระวังตัวอย่างยิ่งเลย การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ดูต่อไปครับผม